เหตุปะทะครั้งนี้พิสูจน์ชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่การยิงปะทะกันเพียงไม่กี่นาทีก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของอธิปไตยได้เมื่อกัมพูชาพยายามเปลี่ยนกระสุนให้เป็นเครื่องมือทางกฎหมายแทนนายฮุนเซนเดินตามแผนที่วางมาไว้ยาวนานให้ทหารเขมรรุกคืบมาทีละนิดทีละนิดกินดีหมีหัวใจเสือหรืออย่างไรถึงได้กล้าท้าทายเคลมดินแดนประเทศไทยอย่างหน้าด้านๆลูกหลานพระยาละแวกนี่ฮะคือเคลมโบเดียแม่งเคลมเข้าไปหมดทุกเรื่อง เหตุการณ์เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กัมพูชาก่อขึ้นหวังใช้เหตุปะทะที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นเครื่องมือฮุบดินแดนของประเทศไทยผ่านทางศาลโลกแต่รัฐบาลไทยกลับนิ่งดูดายยืนยันจะใช้ช่องทางเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมสมฉายาคำว่าเคลมโบเดียหรือพระยาละแวกก่อนที่เราจะเข้าไปถึงส่วนลึกของเรื่องราวเพื่อทำความเข้าใจกับคำว่าพระยาละแวกสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องผมจะเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์สั้นๆเกี่ยวกับพระยาละแวกให้ฟังเพื่อเด็กรุ่นใหม่อาจจะรู้หรือยังไม่รู้หรือคนรุ่นเก่าหลายคนอาจจะเคยรู้แต่วันนี้ลืมไปแล้วคำว่าพระยาละแวกเป็นชื่อเรียกแบบเหมารวมในเอกสารฝ่ายไทยซึ่งเรียกพระเจ้าแผ่นดินเมืองละแวกเพราะอันที่จริงแล้วพระเจ้าแผ่นดินละแวกนั้นมีหลายพระองค์แต่เวลาเรียกเอกสารไทยจะเรียกว่าพระยาละแวกเหมือนกันหมดไม่ว่าพระองค์ไหนแต่โดยสรุปแล้วคำนี้เป็นคำศัพท์ในพงศาวดารไทยที่ใช้เรียกกษัตริย์เขมรหลังจากอาณาจักรเขมรถูกสยามตีแตกแล้วย้ายเมืองหลวงจากเมืองพระนครมาอยู่ที่พนมเปญพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วย้ายมาอยู่ที่ละแวกระหว่างพศสองพันห้าสิบเก้าถึงพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกทั้งนี้ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาผู้ครองกรุงละแวกหรือพระยาละแวกคือกษัตริย์กัมพูชาที่มักโจมตีกรุงศรีอยุธยาแบบฉวยโอกาสในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาติดพันศึกอยู่กับกรุงหงสาวดีก่อนที่ในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะยกทัพไปตีเมืองละแวกเมื่อตีพญาละแวกได้แล้วก็ทำพิธีกรรมประหารชีวิตตัดคอเอาโลหิตมาล้างพระบาทที่ผ่านมาภาพลักษณ์ที่ไว้ใจไม่ได้ของกัมพูชาถูกแทนที่ด้วยเรื่องเหล่านี้ทั้งยังเป็นที่มาของคำประนามหยามเหยียดว่าลูกหลานพระยาละแวกเขมรไว้ใจไม่ได้หนักยิ่งกว่าประนามกัมพูชาว่าเป็นหมาลอบกัดจากภาพจะมีเห็นว่าเป็นการสร้างหอสูงไว้โดยสมเด็จพระนเรศวรกษัตริย์ผู้ชนะอยู่ด้านบนใช้พราหมณ์เอาน้ำในพิธีล้างพระบาทแล้วให้น้ำนั้นไหลลงไปรดศีรษะกษัตริย์ผู้พ่ายแพ้ที่ถูกมัดอยู่ข้างล่างเป็นการสูญสิ้นพระบรมเกียรติอย่างหาที่สุดไม่ได้ก่อนนำไปประหารชีวิต ได้เล่าต่อมาว่าได้นำเลือดของศีรษะพระยาละแวกนำมาล้างพระบาทอีกครั้งด้วยเหตุปะทะที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างฐานไทยกับฐานกัมพูชาในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเหตุปะทะครั้งนี้พิสูจน์ชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนื่องจากฐานไทยได้พบว่าฐานเขมรขุดคูเร็ตหรือสนามเพลาะยาวกว่า หกร้อยห้าสิบ เมตรในพื้นที่ที่ทับซ้อนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีทั้งทั้งที่สองฝ่ายได้ตกลงกันไว้แล้วว่าจะคงสภาพเดิมในพื้นที่พิพาทกองทัพบกไทยชี้แจงชัดเจนเลยครับว่าเหตุปะทะเริ่มจากการที่ฐานกัมพูชาเข้ามาวางกำลังในเขตพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังไม่มีข้อตกลงระหว่างประเทศว่าฝ่ายใดเป็นเจ้าของอย่างแน่ชัดไทยก็เลยส่งชุดประสานงานเข้าไปเจรจาตามแนวปฏิบัติปกติอย่างสันติแต่ถูกยิงใส่ก่อนฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองก่อนที่ผู้บัญชาการทั้งสองฝ่ายจะโทรศัพท์และตกลงหยุดยิงในเวลาเพียงไม่ถึงสิบนาทีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งรายส่วนฝ่ายไทยไม่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บทันทีเลยในเวลาต่อมาในฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาออกแถลงการประณามไทยพร้อมทั้งเปรียบเหตุการณ์นี้กับการรุกรานในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้องในศาลโลกในกรณีเขาพระวิหารโดยกล่าวว่าจะใช้ลูกศรสามดอกทหารการทูตและกฎหมายนายฮุนเซนเดินตามแผนที่วางมาไว้ยาวนานให้ฐานเขมรรุกคืบมาทีละนิดมีการเผาศาลาตรีมุขที่อยู่ตรงพื้นที่รอยต่อไทยลาวเขมรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนที่สุดก็ล้ำเข้ามายึดพื้นที่รอยต่อถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรและตั้งฐานฐานด้วยการเอารถแทรกเตอร์เข้ามาขุดสนามเพลาะยึดพื้นที่ทั้งฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีลูกชายนายฮุนเซนและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาดาหน้าออกมายืนยันว่าเป็นดินแดนเขมรสั่งระดมกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มอัตราศึกเข้ามาเสริมมีหนำซ้ำนายฮุนเซนยังโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมประกาศว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นของกัมพูชามานานแล้วตั้งแต่ก่อนข้อตกลงปารีสและก่อนทำ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับฝ่ายไทยพร้อมโชว์ภาพถ่ายที่ถ่ายกับนางบุญราณีภรรยาบริเวณศาลาตรีมุขที่ถ่ายไว้เมื่อกว่า สิบห้า ปีที่แล้วเป็นหลักฐานชัดเจนอ้างว่าถ้าตรงนั้นเป็นดินแดนไทยหรือลาวเขาคงสวมเครื่องแบบทหารไปถ่ายรูปบริเวณนั้นไม่ได้กัมพูชาก็เลยไม่สามารถที่จะถอนทหารออกจากดินแดนของตนเองตามคำขอร้องของฝ่ายไทยนายฮุนเซนเนี่ยโกหกหน้าด้านๆความจริงแล้วศาลาตรีมุขใครก็เข้ามาถ่ายรูปได้เพราะเป็นพื้นที่ยังไม่ได้ปักปันกันแต่ฝ่ายไทยออกงบในการสร้างฐานไทยต้องแบกปูนทรายไม้ไปสร้างเพื่อให้เป็นจุดนัดพบของทหารสามชาติเขมรไทยและลาวเมื่อลาดตระเวนมาเจอกันชาวเขมรจึงเดินทางมาถ่ายรูปได้ปกติจะสวมชุดอะไรก็ได้นะฮะ ชุดทหารที่ฮุนเซนชวนหรือคุณจะแก้ผ้ามายืนถ่ายก็ไม่ว่ากันไม่มีใครเขาห้ามกันนายฮุนเซนถือโอกาสปลุกปั่นชาวเขมรโพสต์เพลงปลุกใจยกย่องทหารที่เสียชีวิตท้าให้ไทยไปพิสูจน์ที่ศาลโลกโดยฮุนเซนอ้างว่าหากไม่ให้ศาลโลกตัดสินประเด็นนี้จะเป็นเหมือนกับเรื่องกาซาระหว่างปาเลสไตน์และอิสราเอลแก้ไขไม่ได้จะมีการสู้กันร่ำไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ทำไมถึงกลัวขึ้นศาลถ้ามีความจริงใจด้านนายกฮุนมาเน็ตบุตรชายนายฮุนเซนพูดว่าเตรียมนำประเด็นพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชารวมทั้งพื้นที่ปราสาทรอบปราสาทตาเหมือนธมปราสาทตาเหมือนโต๊ดปราสาทตาควายและพื้นที่มอมเบยเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ท่านผู้ชมครับปราสาทเหล่านี้อยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ประเทศไทยอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราสาทตาเหมือนธมจังหวัดสุรินทร์กรมศิลปากรทำการสำรวจและพบและขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรือ เก้าสิบ ปีที่แล้วก่อนที่กัมพูชาจะสถาปนาเป็นประเทศเอกราชจากฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เสียอีกนี่ฮะคือเคลมโบเดียวิวาทะระหว่างเขมรกับไทยมีมายาวนานแล้วสะท้อนปมในใจของชาวเขมรที่คิดว่าตัวเองเป็นอาณาจักรขอมที่ยิ่งใหญ่แม้แต่เสียมหรือสยามก็ต้องรับอารยธรรมของขอมแต่ในระยะหลังการบูลลี่ระหว่างคนไทยเขมรหนักข้อมากขึ้นโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เมื่อบรรดาเกรียนเขมรอ้างว่าวัฒนธรรมต่างๆของไทยรวมทั้งมวยไทยรำไทยชุดไทยอาหารไทยมาจากเขมรจนชาวไทยตั้งสมญานามว่าเคลมโบเดียไม่ใช่แคมโบเดียแม่งเคลมเข้าไปหมดทุกเรื่องผมแทรกเข้ามานิดหนึ่ง ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถ้านายฮุนเซนบอกว่าความขัดแย้งนั้นไม่สิ้นสุดก็จะทำให้เกิดกรณีแบบเดียวกับฉนวนกาซาถ้ามันจะเกิดแบบฉนวนกาซาแล้วแสดงว่าไอ้คนเขมรที่อยู่ในเมืองไทยนั้นมันคือสายลับของเคลมโบเดียใช่ไหมถ้างั้นมีความจำเป็นที่จะต้องไล่ทุกคนที่มีเชื้อชาติและสัญชาติเขมรให้ออกจากพ้นจากประเทศไทยไม่ว่าจะมาออกลูกออกหลานที่นี่กี่คนทำงานอะไรก็ตามให้ออกไปแต่ครั้งนี้ท่านผู้ชมครับนายฮุนเซนและลูกชายนายฮุนมาเน็ตกินดีหมีหัวใจเสือหรืออย่างไรถึงได้กล้าท้าทายเคลมดินแดนประเทศไทยอย่างหน้าด้านๆหรือว่านายฮุนเซนรู้ดีว่าตระกูลชินวัตรไม่กล้าหือเพราะดองญาติกันแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นหนี้บุญคุณที่ช่วยเหลือให้ทั้งที่พักพิงและทางช่องทางลี้ภัยกับนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์รวมทั้งคนเสื้อแดงอื่นๆอีกด้วยนอกจากนี้บรรดาผู้นำกัมพูชายังคิดว่ากัมพูชาวันนี้เข้มแข็งกว่าเมื่อครั้งข้อพิพาทเขาพระวิหารเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วลูกศรสามดอกที่นายฮุนเซนบอกคือทหาร การทูตและกฎหมายจะปักทะลวงประเทศไทยได้ท่านผู้ชมครับเรามาขุดลึกเจาะลงไปถึงกองทัพของกัมพูชาหน่อยดีไหมหลายคนสงสัยว่าถ้าไทยรบกัมพูชาผลจะเป็นยังไงถ้าเราดูจากศักยภาพกองทัพแล้วไม่ว่าจะเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลและงบประมาณกลาโหมกองทัพไทยเหนือกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจนกองทัพไทยมีทหารราว สามแสนหกหมื่น คนกัมพูชา สองแสนสองหมื่น คนข้อมูลจาก Global Firepower สองพันยี่สิบห้า พบว่ากองทัพไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกส่วนกองทัพกัมพูชาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลกกองทัพไทยมีอาวุธที่ทันสมัยและหลากหลายกว่ากองทัพกัมพูชาท่านผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีๆนะงบกลาโหมประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ที่ สองแสน ล้านบาทเป็นงบด้านการจัดซื้ออาวุธของสามเหล่าทัพราว สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทส่วนงบกลาโหมของกัมพูชารวมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์หรือแค่ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเท่านั้นแต่ประเด็นที่น่าจับตาในช่วง สองสาม ปีที่มานี้งบกลาโหมกัมพูชาเพิ่มขึ้นมากถึง ยี่สิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหนำซ้ำยังมีงบพิเศษที่ฮุนเซนประกาศอย่างภาคภูมิใจว่ากัมพูชาได้สั่งยานยนต์ทหารใหม่ สองร้อยเก้าสิบ คันใช้เงินบริจาคจากเอกชน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ไม่ได้ใช้งบประมาณของประเทศเลยรวมอีกหลายกรณีกัมพูชาอ้างว่าใช้เงินจากต่างประเทศเอกชนและสมาชิกพรรคประชาชนกัมพูชาจัดหามาเป็นรูปแบบที่ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ทำกัมพูชาก็เลยกลายเป็นลูกอีช่างขอขอบริจาคอาวุธเก่าๆจากประเทศอื่นกลายเป็นสั่งซื้ออาวุธอย่างมือเติบสวนทางกับสถานภาพทางเศรษฐกิจของประเทศที่ยังปากกัดตีนถีบอยู่จนประชาคมโลกสงสัยว่าเฮ้ยมึงเอาเงินมาจากไหนวะบทความอันหนึ่งชื่อพาดหัวว่าใครเป็นคนให้ทุนกองทัพกัมพูชาภาษาอังกฤษเขาเรียก Who actually funds the Cambodian military ในเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ Asia Times ซึ่งมีนักข่าวเจาะที่เจาะได้ลึกมากตั้งข้อสังเกตว่าเงินทุนด้านกลาโหมกัมพูชาน่าจะเป็นเงินสีเทาจากแก๊ง call center และขบวนการสแกมเมอร์ต่างๆรายงานของต่างชาติยังระบุว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงข้ามชาติยุคใหม่ของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การฉ้อโกงของประเทศคุณในฮุนเซนกลายเป็นอุตสาหกรรมในประเทศกัมพูชาทำกำไรมหาศาลราวๆ สี่แสนล้านบาทถึง หกแสนสองหมื่น ล้านบาทหรือเทียบเท่ากับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลข จี ดี พี กัมพูชาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐแซงหน้าอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาคืออุตสาหกรรมการฉ้อโกงคุณได้ส่วนแบ่งจากการที่กัมพูชาเป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงอย่างแน่นอนที่สุดเหมือนที่คุณได้ส่วนแบ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรของบรรดาบ่อนการพนันทั้งหลายที่อยู่ริมชายแดนไทยเงินที่ได้จากสแกมเมอร์พวกนี้มันเข้ากระเป๋าคุณแล้วคุณก็บังคับให้พวกสแกมเมอร์นั้นช่วยซื้ออาวุธให้กับกัมพูชาด้วยท่านผู้ชมคิดดูดิประเทศหาเลยว่ารายได้กับกำไรธุรกิจสีเทาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อุตสาหกรรมการฉ้อโกงสแกมเมอร์คิดเป็นครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์ในประเทศทุเรศมากไหมเงินสีเทาเหล่านี้ถูกฟอกขาวโดยผ่านเครือข่ายคาสิโนอยู่ทั่วประเทศเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลตั้งแต่ระดับผู้นำประเทศจนถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นโดยเฉพาะบรรดาที่ปรึกษาผู้นำประเทศเป็นแกนหลักของกระบวนการนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่กัมพูชาห้าวเป้งกับประเทศไทยเพราะคิดว่ามีประเทศจีนให้การหนุนหลังเต็มที่ถึงขนาดมีการปั่นกระแสโดยใช้คำพูดของนายวังเหวินปินทูตจีนประจำกรุงพนมเปญว่าจีนสนับสนุนความชอบธรรมกัมพูชาเสมอและจะช่วยกัมพูชาต่อสู้กับภัยคุกคามภายนอกท่านผู้ชมครับคำพูดของนายหวังเหวินปิงทูตจีนดังกล่าวพูดตอนซ้อมรบร่วมกันเป็นการพูดตามแบบแผนไม่ได้พูดในบริบทกับประเทศไทยในอดีตนายฮุนเซนเอาชนะเขมรแดงขึ้นปกครองกัมพูชาได้เพราะด้วยความช่วยเหลือของเวียดนามแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากัมพูชาหันไปรับใช้จีนอย่างเต็มตัวตั้งแต่เป็นประธานอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กดดันไม่ให้นำเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เข้าหารือจนที่ประชุมไม่สามารถจะออกแถลงการได้หลังจากนั้นกัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากจีนอย่างมากมายมีทั้งเงินช่วยเหลือลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์รวมทั้งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเดินทางเยือนกัมพูชาเป็นเวลาสองวันในเดือนเมษายนและส่งบิ๊กเนมอย่างนายวังเหวินปินรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศมาเป็นทูตกัมพูชาจีนยังมีโครงการลงทุนในกัมพูชามากมายทั้งคลองฟูนันเตโชสนามบินเสียมเรียบอังกอร์ฐานทัพเรือเรียมเป็นต้นเพราะว่าเมื่อเทียบกันแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ขนาดเศรษฐกิจจำนวนประชากรการค้าการลงทุนและผลประโยชน์ร่วมกันประเทศไทยมีความสำคัญต่อจีนมากกว่ากัมพูชาอย่างแน่นอนที่สุดหลายสิบเท่านอกจากนี้แล้วประเทศไทยยังสามารถจะรักษาสมดุลกับมหาอำนาจทุกขั้วมีความเชื่อมโยงทั้งการเศรษฐกิจและการเมืองกับสหรัฐยุโรปจีนรัสเซียญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเหมือนกัมพูชาซึ่งนานาชาติมองว่าเป็นประเทศราชของจีนผมมองว่ากัมพูชาก็คือหมาตัวหนึ่งที่เฝ้าหลังบ้านให้ประเทศจีนดังนั้นนายฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุณอย่าไปทึกทักว่าจีนยืนข้างกัมพูชาถ้าต้องเปิดศึกกับไทยจริงๆจีนไม่ใช่คนโง่จีนรู้ว่าครอบงำกัมพูชานั้นง่ายกว่าเพราะกัมพูชาแม่งคือขอทานระดับชาติขอเข้าไปบทฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุณเนี่ยคือลูกอีช่างขอในรายการสนธิเล่าเรื่องเมื่อวันจันทร์และวันพุธที่ผ่านมาผมได้บอกไปแล้วว่านักการเมืองไทยของเราแม่งไม่ได้สนใจเรื่องการรักษาอธิปไตยชาติบ้านเมืองแต่เขมรมันมุ่งมั่นจะขยายอธิปไตยของมันเข้ามาในประเทศไทยด้วยความเจ้าเล่ห์แสนกลมุ่งมั่นที่จะดินแดนจากประเทศไทยได้แต่ในฝั่งบ้านเราเอง ทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศนักการเมืองทุกพรรคจะเป็นอนุทินชาญวีรกุลเฉลิมชัยศรีอ่อนพีรพันธ์สารีรัฐวิภาควราวุฒิศิลปาชาสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและอื่นๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาเกือบทุกคนแม่งไม่มีใครออกมาเรียกร้องให้มีการจัดการปัญหากับอธิปไตยของชาติแม้แต่คนเดียวนี่ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแล้วนะแต่เรื่องนี้มันคืออธิปไตยของประเทศชาติเรื่องแผ่นดินที่กำลังถูกคนอื่นมาเคลมเป็นเรื่องความเป็นความตายของคนทั้งชาติของลูกของหลานมิหนำซ้ำรัฐบาลบ้าชุดนี้ยังพร่ำบอกว่าต้องรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไม่ปิดชายแดนเพราะกลัวผลกระทบทางเศรษฐกิจจะใช้กรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี แก้ไขปัญหาส่วนไอ้ฝั่งเขมรก็ประกาศเปล่าๆว่าดินแดนเป็นของเขาทำเหยงๆให้ไปสู้กันในศาลโลกรัฐบาลไทยกลับนิ่งเฉยใบ้รับประทานนี่เท่ากับว่าพวกคุณรัฐบาลไทยชุดปัจจุบันสมยอมเปิดประตูยอมรับให้เขมรไปเคลมอ้างสิทธิในอธิปไตยของชาติไทยหรือนี่ไม่ใช่การประพฤติตัวเยี่ยงมิตรแท้พยาละแวกหรือพวกคุณตอบผมหน่อยสิผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศชาติเพราะผมคนหนึ่งจะไม่มีวันยอมเรื่องนี้แน่นักการเมืองจะว่ายังไงก็ว่าไปช่างหัวมึงแต่ผมไม่ยอมแน่นอนตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศก็ไม่ยอมเรื่องนี้เช่นกันขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line แอท sondhitalk